กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ ก็ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่ในเดือนเมษายนพ.ศ. 2565 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประจักษ์หลักฐานและ ที่ กึ่งพุทธกาลแล้วเนี่ย ก็จะมีพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งคือพระศรีอาน ที่จะมาเชื่อมต่อ 2,500 ปีเนี่ย ลักษณะที่ ชี้ให้เห็น ตามกฎของ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนะครับคือเราต้องดูหลักของตรงเนี้ย ถ้าเราดูหลักของใช้หลักเนี้ย การใช้หลักเนี้ยคือเริ่มแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้แต่พวกเราคือเขาเรียกอนุพุทธะคือผู้รู้ตาม ถึงแม้ไม่ได้ตรัสรู้แต่ก็สามารถรู้ตามได้นะครับ เหมือนพระพุทธองค์พูดถึงเรื่องหลักปัจจัยการหรืออิทัปปัจจยตาเนี่ยพระองค์บอกว่าสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่มีจึงไม่มีสิ่งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะทำให้มีหรือไม่มีอ่ะ มันมีสองประการด้วยกัน คือมีเองโดยธรรมชาติกับมีโดยผู้คน คนเนี่ยเป็นตัวแทนธรรมะเนี่ยสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆนะครับมันมีการกระทำขึ้นมาใหม่ จะยกตัวอย่างว่าเข้าสู่ยุคพระศรีอานเนี่ยเขามีคำพยากรณ์ว่ายังไง เขามีคำพยากรณ์ว่าอายุคนก็จะสั้นลงเด็กตัวเล็กๆยังไม่ถึง10 ขวบก็จะมีลูกได้ ต้นไม้สูงแค่ไม่ถึงวา ก็มีลูกได้นะครับต้นไม้ที่ไม่ถึงวาเนี่ยก็มีลูกได้ แต่มันคนเขาทำขึ้นมานะครับเขาทำขึ้นมาได้ คนทำขึ้นมา ดูตัวอย่างนะครับเนี่ย ต้นแอปเปิลน่ะ สูงแค่เมตรเดียวอยู่ในกระถางก็มีลูกได้นะครับ เนี่ยคือเนี่ยมันเป็นการ มันกึ่งจะเข้ายุคพระศรีอานเนี่ยไอ้ต้นไม้มันก็จะเล็กลงมันก็ออกลูกได้แต่ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นที่คนทำนะครับมันธรรมชาติมันจะไม่เป็นอย่างนี้แต่มันเป็นที่คนทำเนี่ยเห็นไหมครับต้นเล็กๆมันก็มีลูกได้ เนี่ยต้นเล็กๆไม่ต้องโตสมัยก่อนมันต้องโตมาก สมัยก่อนนี่ต้องใช้เวลา5 ปี 7 ปีมันจึงออกลูกนะครับเดี๋ยวนี้เขามีการต่อยอดต่อกิ่ง ปีเดียวออกลูกได้เลยครับคือสามารถตัดต่อได้เนี่ยอย่างมะนาวในกระถางเนี่ยก็ออกลูกได้ และถ้าเรามองไปในภาพรวมใหญ่นะครับ ยุคพระศรีอานเนี่ยพื้นโลกจะเรียบ ปกติมันจะเรียบโดยธรรมดาของมันเนี่ยมันช้ามากเลย แต่ตอนหลังเนี่ย มนุษย์ คิดเครื่องจักรกลขึ้นมา เครื่องจักรกลเนี่ยมันทำลายล้างโลกอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถ้าเราไปดูเครื่องจักรกลเนี่ย มันจะมีเขาจะทำในรูปของเป็นรถแทรกเตอร์ ไถโคกไปถมหนองทำให้เรียบ เป็นการทำเกษตรแปลงใหญ่อะ ปกติผิวโลกอะมันจะมีโคกกับหนอง ซึ่งเป็นสมดุลธรรมชาติอะ สมดุลธรรมชาติเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะขังอยู่ในหนอง แล้วก็เพิ่มน้ำใต้ดิน ทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยไหลตลอดปี เพราะมันมีที่ชะลอน้ำคือหนองน้ำเนี่ย ที่พระพุทธองค์บอกว่าต่อไปอนาคตมันจะหายไปก็มาทำเป็นรูปลายคันนาแบบนี้นะครับ ไว้เพื่อให้รู้ถึงวิธีการชะลอน้ำอ่ะ พูดถึงเครื่องจักรกลทำลายโลกยังไง คือเขาก็จะถางป่า ปกติเราทุกคนเนี่ยลงมาจากเบื้องบนเนี่ยลงมาดูแลรักษาโลก แต่เรา ก็เหมือนการโค่นป่าปลูกป่า มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ คือปกติป่าเนี่ยมันเก็บน้ำได้แค่ 20% แต่หนองในป่าเนี่ยมันจะเก็บน้ำได้ถึง 80% พอฝนตกมามันจะขังอยู่ในหนองนะครับ แต่หนูๆน้องๆรุ่นใหม่ๆคงไม่เคยเห็นป่าแล้ว มันต้องคนที่อายุเกิน 60 ขึ้นไปอ่ะ จะเคยเห็น เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ประเทศไทยเนี่ยก็มีป่าเนี่ยปกคลุมอยู่ถึง 80% เลย ตอนที่ยังไม่มีรถยนต์นะครับ พอมีรถยนต์ก็ป่าก็ถูกทำลายหมดด้วยอำนาจของเครื่องจักรกลเนี่ย ตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพว่าอ๋อเนี่ยพอถึงกึ่งพุทธกาลมามีเครื่องจักรกลผิวโลกก็จะเรียบ พอเมื่อผิวโลกเรียบเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดลมพายุที่พัดแรง เพราะมันจะไม่มีโคก โคกเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้คอยขวางทางลมไง แต่ตอนนี้โคกถูกทำลายหมด พื้นเรียบลมก็จะแรง เวลาฝนตกน้ำก็จะท่วม มันไม่มีที่จะพักน้ำให้ลงใต้ดินไง ตรงเนี้ยมันเป็นค่อนข้างเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ บางครั้งอ่ะ เราก็ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ ต้องศึกษาภูมิศาสตร์ แต่ตอนนี้ว่าเราตอนนี้การศึกษาเราเนี่ย มันก็ การเวลามันคับขันเนาะก็ไม่ได้ไปศึกษากันว่ามันเป็นยังไง การจะกลับคืนขึ้นมา ก็มีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งซึ่งจะทำให้โลกกลับคืนมาก็คือโครงการโคกหนองนาเนี่ย คือมันจะมีโคกกับมีหนองพยายามจะทำให้กลับคืนมาแล้วน้ำมันจะอยู่ในพื้นที่ที่ฝนตก แต่มันก็กว่าจะคืบคลานได้มันก็ยากนะครับมันก็มีการเพิ่มน้ำใต้ดินเขาก็จะทำธนาคารน้ำใต้ดินทำฝายชะลอน้ำทำอะไรก็ทำกันอยู่ครับแต่มันผู้สร้างอ่ะมันช้ากว่าคนทำลาย <coughs> เหมือนการที่จะปลูกต้นไม้ให้ได้สัก50 เซนต้นจะใหญ่สัก50 เซนเนี่ยใช้เวลา50 ปี แต่เวลาเราโค่นเนี่ยเราใช้เครื่องจักรกลโค่นน่ะแค่5 นาทีเอง ตอนนี้เห็นดูแล้วก็จะเศร้าใจนะครับทางยุโรปอ่ะ เขาไปตัดไม้มาไว้ทำฟืน เพราะว่าเขาเกิดสงครามอ่ะมันก็จะเกิดการขาดแคลนเชื้อพลังงานไง คือตอนเนี้ย ถ้าเราศึกษาธรรมเราจะเห็นว่าเหตุร้ายภัยพิบัติเนี่ยลงมาพร้อมธรรมะแล้วลงมาให้เราตื่นไง ลงมาให้เราตื่นว่าโอ้ ถึงเวลาที่เราต้องทำหน้าที่แล้วเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่ไงก็เราก็ปล่อยปละละเลย จริงๆมันของใครของเรานะครับไม่ใช่ของใครของมัน โลกเนี้ยมันเป็นของทุกๆคนที่ต้องลงมาดูแลรักษา ระบบนิเวศ หมายถึงนิเวศวิทยาเนี่ยมันเสียหมดนะครับเพราะว่าเราทำลายโคกทำลายหนองเนี่ย การเก็บเกี่ยวการเพาะปลูกมันกลายเป็นการใช้เครื่องจักรกลน่ะเขาก็เลยจำเป็นต้องทำลายโคกทำลายหนองมันก็เขาก็บอกว่ามันจำเป็นเพราะว่าหนองก็เกะกะโคกก็เกะกะการใช้เครื่องจักรกลมันก็ไม่สะดวกนะครับ เนี่ยถ้าเราใช้หลักอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทหรือว่าปัจจัยการเนี่ยเรามองส่องไปเห็นได้ เนี่ยถ้าภาษาพระเขาเรียกเจโตปริยญาณนะครับเขาก็ส่องดู ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก การศึกษาของเราเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วอะที่เราจะต้องศึกษาถึงวิบาก เพราะถ้าไม่มีธรรมะลงมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ากิเลสกรรมอะกิเลสกรรมวิบากเนี่ย หลังจากรับธรรมะตั้งปณิธานเนี่ยเอาออกได้ เราก็ใช้แบบเก่า ตัวอย่างเช่นคลิปก่อนนะครับเรื่องไม้กวาดชี้แนะ มหาปันถกอ่ะเขาก็ฝาดกิเลสฝาดกิเลสในใจอ่ะเขาบอกว่าจะหยุดฝาดไหมเพราะฝาดเท่าไหร่มันก็ยังมาอยู่อ่ะ สาเหตุที่กิเลสมันยังมาอยู่เนี่ยกิเลสมันยังมาอยู่เพราะมันมีต้นเหตุไงมันมีวิบากเป็นต้นเหตุ คือแก้ปลายเหตุนะแก้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่จบนะครับมันแก้ไม่จบ ตอนนี้เรารับธรรมะเราได้เปิดปัญญาญาณแล้ว เราก็สามารถเป็นอนุพุทธะหมายถึงรู้ตามพระพุทธะต่างๆได้ แล้วก็ปฏิบัติตาม เราอย่าเอาความรู้ทาง ทางโลกมาตัดสินความรู้ทางธรรมนะครับ เพราะความรู้ทางโลกก็คือได้ยินได้ฟังมา อาจจะถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้ จริงๆแล้วคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะพูดตามหลักของพระพุทธเจ้าพูดเขาจะไม่พูดในความคิดเห็นของเขาเอง เพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยให้กาลามาสูตรเนี่ยอย่าเชื่อเป็นความคิดของตัวเองอย่าเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเพราะอะไร ครูบาอาจารย์ที่คนนับถือกันอย่างมากมายเนี่ยบางทีเขาก็ จำมาอาจจะไม่ตรง เขาบอกว่าเราอย่าเพิ่งเชื่อแต่เราต้องพิสูจน์นะครับอย่าเพิ่งเชื่อแต่ต้องพิสูจน์ เหมือนสถานธรรมเนี่ยเขาบอกว่า รับธรรมะเนี่ยเราสามารถถอนชื่อจากบัญชียมโลกได้ ก็ต้องพิสูจน์นะครับก็ไปรับธรรมะ ใช้ใบคำขอเป็นเครื่องมือ ใบคำขอใบที่สองก็คือจุดช่วยวิญญาณ คนที่ลูกกตัญญูเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้รับธรรมะตายไปก่อนเนี่ยก็สามารถทำพิธีชาวป่าได้ ก็ต้องใช้พิธีกรรม มันก็ใช้ใบที่สอง ไอ้ใบที่สามเนี่ยผูกบุญสัมพันธ์เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ใช้กับญาติธรรมที่รับธรรมะแล้วทุกคนเลยถวายมหาอภัยทานให้เขาอีกข้อหนึ่งได้ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับแต่ต้องพิสูจน์ลองทำดูว่ามันได้ผลไหม อย่าไปตัดสินใจว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่ อย่าเอาความคิดของเราไปตัดสินนะครับเพราะตรงนี้เบื้องบนส่งมาให้โดยตรงเลย เพราะว่าจากพระโอวาทของพระกัสสิติคันก็มีพระโอวาทขึ้นมาบอกว่ารับฎีกามากมายแล้วก็คุณน้อยก็ได้พิสูจน์ได้การถวายไปลงไปเป็นหลายพันแล้ว ทำมาตั้งแต่ปี59นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งทำ บางอย่างต้องใช้เวลานานอ่ะทำกว่าจะประจักษ์ผลนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับฝ่ายการศึกษาเนี่ย ให้เปิดใจ ให้สอนคนให้เข้าถึงวิบากนะครับอย่าสอนคนแค่ เหมือนสมัยโบราณอะมหาปันโถแก้ที่แค่กิเลสไงไม่ได้แก้ที่วิบากเพราะต้นเหตุมันมีอ่ะ เหมือนมีรูปใบต้นไม้ก็ใบไม้อ่ะ ถ้ามีต้นไม้มันก็มีใบไม้หล่นตลอดฝาดเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่หมดเพราะว่าต้นไม้มันยังผลิตใบอยู่ไงเหมือนกิเลสเนี่ยเราจะแก้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แก้ไม่หมดนะครับเพราะว่าวิบากยังส่งมา แต่นี้ถ้าเราใช้พิธีกรรมเนี่ยพิธีกรรมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเอากิเลสกรรมวิบากออกเนี่ยพอเอา มันไอ้วิบากมันเป็นตัวล่างสุดเลยเนี่ยตัวล่าง พอวิบากออกแล้วใช่ไหมกิเลสมันก็ไม่มี กิเลสไม่มีกรรมก็ไม่มีวิบากก็ไม่มี อันนี้ต้องย้ำนะครับว่ามัน ใช้ได้เฉพาะ ผู้ที่เข้าโครงการนะครับไม่ใช่ว่าไปเอาของผู้อื่นที่ไม่ได้ถวายชื่อนะครับถ้าคนถวายชื่อเนี่ยได้แต่คนนอก มันยังมีทั้งนอกทั้งในอ่ะคนที่ไม่ได้รับธรรมะคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อีกมากมายอ่ะ อาจารย์พ่อให้ไปตามหาคนรับธรรมะคนเก่าๆเนี่ย <coughs> เพื่ออะไร เพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าตอนนี้เบื้องบนเมตตา ให้การคุ้มครอง ผู้ที่ ทำตามพระโอวาทตามอันนี้นะครับถ้าใครสามารถ ตั้งปณิธานมหาอภัยทานได้เนี่ยจะได้เป็นชาววีรธรรมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับมีเพราะไอ้ตารางนี้กับหนังสือเล่มนี้มาพร้อมกันเบื้องบนให้มีผู้นำส่งมา คือเอามาให้เราได้ปฏิบัติกัน ฉะนั้น ก็เชิญอาวุโสทุกท่านพิสูจน์นะครับอย่าเพิ่งเชื่อและก็อย่าเพิ่งไม่เชื่ออย่าเอาความคิด ของตัวเองมาตัดสิน ว่าที่เบื้องบนส่งมาเนี่ยผิดหรือถูก ยิ่งเราเอาความคิดของเราเนี่ยไปตัดสินขวัญวิญญาณมหาอภัยทานแล้วก็ก้าวเดินด้วยอภัยทานของซือจุนเนี่ย พระองค์เนี่ยมีมหาเมตตาสูงส่ง เราไปขัดฝางหรือไปตัดสินว่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ดีทำไม่ได้เนี่ย จริงๆเรากราบพระองค์ทุกวันแต่เราไปปรามาส ขวัญวิญญาณของพระองค์นี่ก็มันก็น่าคิดนะครับอันนี้คุณน้อยก็ ขอบอกให้ทุกคนรู้ว่าการทำแบบนั้นน่ะ เพราะว่าการตั้งปณิธานหนึ่งคนตั้งหมื่นคนได้รับการอภัยทานถ้าท่าน ไม่ส่งเสริมเนี่ยเขาก็หมดโอกาสนะครับ ฉะนั้นก็รีบส่งเสริมนะครับ ขอบคุณมากครับหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัยขอบคุณครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ